ชนเผ่าเย้าหรือเมี่ยนในจังหวัดกำแพงเพชร
Vocabulary คำศัพท์ Ethnic group ethnic group ethnic group แปลว่า กลุ่มชาติพันธุ์ Language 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 แปลว่า ภาษา Silver jewelry silver jewelry silver jewelry แปลว่า เครื่องประดับเงิน Design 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 แปลว่า ออกแบบ Mountain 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 แปลว่า ภูเขา Peaceful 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 แปลว่า สงบสุข Relative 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 แปลว่า ญาติ Ancestor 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 แปลว่า บรรพบุรุษ Culture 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 แปลว่า วัฒนธรรม Respect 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 แปลว่า เคารพ
ชาวเย้าหรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าชาวเมี่ยน เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในประเทศไทย โดยบางครอบครัวอาศัยอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร มักตั้งถิ่นฐานในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบกลางชนบท หรือบริเวณใกล้ภูเขา ชาวเย้ามีภาษาของตนเองเรียกว่าภาษาเมี่ยน แต่ก็สามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยเช่นกัน ชาวเย้ามักสวมใส่เครื่องแต่งกายพื้นเมืองแบบดั้งเดิม โดยผู้หญิงนิยมสวมเสื้อคลุมสีดำยาวที่ประดับลวดลายสีแดงหรือสีขาว ส่วนผู้ชายสวมเสื้อและกางเกงสีดำ ตกแต่งด้วยลวดลายหลากสีสัน อาชีพหลักของชาวเย้าคือการทำเกษตรกรรม พวกเขาปลูกข้าว ข้าวโพด ผัก และสมุนไพร อีกทั้งบางครอบครัวยังเลี้ยงไก่หรือหมูเพื่อเลี้ยงชีพ ชาวเย้าทำงานอย่างขยันขันแข็ง โดยใช้เครื่องมือแบบเรียบง่ายในฟาร์ม และบางคนยังทอผ้าหรือทำเครื่องประดับเงินเพื่อขายในตลาด ชาวเย้ามีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่ซึ่งถือว่าสำคัญมาก ในช่วงนี้ครอบครัวจะทำความสะอาดบ้าน ปรุงอาหารพิเศษ และไปเยี่ยมญาติ พร้อมทั้งสวมชุดประจำเผ่า และแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ ในช่วงปีใหม่จะมีการต้มไข่และย้อมเป็นสีแดง จากนั้นใส่ในถุงผ้าที่ถักทออย่างประณีต เพื่อนำไปมอบให้ญาติหรือแขกผู้มาเยือน เพื่ออวยพรให้บุคคลนั้นและครอบครัวประสบแต่ความโชคดี ปัจจุบันเยาวชนชาวเย้าจำนวนมากเข้าเรียนหนังสือ และใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต อย่างไรก็ตาม พวกเขายังให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ตามวิถีดั้งเดิม ที่เรียบง่าย สงบสุข และภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตนเอง